สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนุชพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ ตอนนี้นุชอยู่ที่อำเภอ mae taeng นะคะ จังหวัดเชียงใหม่ และที่นี่ค่ะ จะเป็นรีสอร์ททุ่งละครฟาร์มนะคะ ที่นุชพาทุกคนมาเที่ยววันนี้นะต้องบอกว่าที่นี่นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ ที่ ยังคง อนุรักษ์ในส่วนของต้นไม้นะคะ แล้วก็ติดกับวิวแม่น้ำเลยด้วยสำหรับทุ่งละครฟาร์มนะคะ ที่พักสวยมากนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ และที่นี่ค่ะนี่ทางเข้านะคะ ทุ่งละครฟาร์มมาถึงแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะนุชก็จอดรถแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นุชพาทุกคนนะคะ มาพักผ่อนกันที่ทุ่งละครฟาร์มแห่งนี้นะคะ ที่นี่เราจะพักกันที่นี่คืนนี้นะคะ และที่สำคัญตอนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ วันนี้ที่นุชพามาพาทุกคนมานะคะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะเข้า high season ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่นุชอยากจะให้ทุกคนได้มาลิ้มลองได้มาชมกันนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่มีทั้งแหล่งเรียนรู้ตามธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนผักออร์แกนิกนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของฟาร์มไก่นะคะ นาข้าว แล้วก็บ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่นะคะ และตอนนี้นะคะที่เข้ามาก็จะเป็นโซนด้านหน้านะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นทางเดินจะระหว่างลานจอดรถนะคะ ไปจนถึง ที่พักนะคะ ต้องบอกว่าที่พักที่เนี่ยเริ่มเริ่มต้นจากนุชดูรีวิว research ในเอ่อในอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ แล้วก็เห็นว่าที่เนี่ยมีที่พักที่สวยมากๆ และที่สำคัญวิวเนี่ยนะคะด้านหน้าตรงนี้เป็นภูเขานะคะ ติดกับแหล่งต้นน้ำธรรมชาตินะคะ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำแม่ตะมาบนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นต้นน้ำของแม่น้ำปิงเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งที่นี่ทุ่งละครฟาร์ม ก็จะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำ activity กันมากมายเลยจริงๆนะคะ ต้นไม้นะคะ หลากสีสันแล้วที่นุชคุยกับเจ้าของไว้นะคะ ก็คือเขาจะมีการปรับ location นะคะ ในส่วนของต้นไม้เนี่ยตามฤดูกาลด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาในหน้าหนาวหน้าฝนหรือหน้าร้อน ก็จะมีดอกไม้ต่างๆนะคะ ที่เข้ากันกับฤดูกาลด้วย จะบอกว่าทัศนียภาพเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลยนะคะทำให้มีการปรับปรุง แล้วก็มีความไม่น่าเบื่อของพื้นที่ตรงนี้ด้วยค่ะ ที่ทุกคนเห็นด้านนี้ค่ะ จะเป็นแปลงเกษตรนะคะ ผักออร์แกนิกที่เจ้าของที่เนี่ยนะคะ เขาปลูกไว้นะคะให้นักท่องเที่ยวนะคะ สามารถที่จะมาเก็บเองได้แล้วก็สามารถนำไปทำอาหารเช้าได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มลงผักแปลงใหม่แล้วนะคะ ที่ทุกคนเห็นจะเป็นในส่วนของพืชผักสวนครัว แล้วก็ผักต่างๆ บางชนิดนุชไม่เคยเห็นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของนี่ค่ะ แปลงเกษตรนะคะ สาธิตให้ทุกคน ได้ทดลองนะคะ ปลูกผักกันตัดผักไปทำอาหารเช้า เดินเข้ามาในทุ่งละครฟาร์มแห่งนี้นะคะ จะได้ยินเสียงน้ำตลอดเวลานะคะ จะเป็น จุดต้นน้ำของแม่น้ำสายนี้นั่นเองค่ะ มีความเย็นมากๆนะคะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของสวนเกษตรนะคะ ซึ่งตรงนี้เจ้าของปลูกในส่วนของผักผลไม้แล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ศรีกันค่ะ เจ้าของของที่นี่ สวัสดีค่ะพี่ศรีสวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะสเตเมนต์ขอมาเยี่ยมชมหน่อยนะคะ
อ๋อเชิญเลยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการทำสมุนไพรของทุ่งละครฟาร์มใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะของเราเป็นวิสาหกิจชุมชน
อ๋อ วิสาหกิจชุมชน
ใช่ค่ะ
ก็คือรับซื้อในส่วนของ
ของของชุมชน
สมุนไพรของชุมชนที่ปลูกใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ ค่ะของประชาชนในชุมชนเนี่ยนะก็จะปลูกมีกระชายมีอ่ามีกระชายมีฟ้าทะลายโจร
มีกระชาย ฟ้าทะลายโจร
สมุนไพรต่างๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ จะมีทำลูกประคบ
ตรงนี้ อ๋อ
อ่า
ด้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ตรงนั้นค่ะด้านนี้จะเป็นทำลูกประคบค่ะ
มีใบกะเพรานะคะ
ค่ะมี
โอ้
อ่าใบเต้าใบหนาด
ใบมะขามใบเตยใบผีเสื้อ
ใบมะขาม ใบเตยผีเสื้อ
อ๋อ ตัวนี้ทำลูกประคบคนที่มาใช้บริการที่ทุ่งละครฟาร์มนี้มาพักก็สามารถที่จะสามารถที่จะใช้บริการการประคบได้เลยใช่ไหมคะอืม
ค่ะลูกประคบ ได้เลยได้เลยค่ะประคบตัวได้
โอเค
เราก็จะมีเอ่อตู้ซาวน่ามีห้องซาวน่าด้วยนะฮะ
มีห้องซาวน่าให้ด้วย
ซาวน่าอยู่ใต้สระว่ายน้ำอ่ะนะฮะ
ใช่
ค่ะ
ต้องบอกว่าเดินพอเดินเข้ามาเนี่ยได้กลิ่นในส่วนของสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้นอกจากในส่วนของการอัดเม็ด
อันนี้ อ่า
ฟ้าทะลายโจรกระชายแล้วที่รู้ว่ามีการใช้เป็นการต้านไวรัสเชื้อโควิดในช่วงนี้นะคะพี่ศรีก็ยังทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะชากระชาย
ซึ่งเป็นกระชายชากระชาย
ชากระชาย
ซึ่งอันนี้ชากระชายตัวนี้นะคะหนูได้ลองชิมแล้วนะคะ ก็จะมีความแบบจิบเข้าไปแล้วรู้สึกผ่อนคลายเลยนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นกระชายแบบชัดๆมากเลยนะคะทำให้รู้สึกแบบมีแบบ อารมณ์ดีตั้งแต่เช้า
ค่ะมีอารมณ์ดีรู้สึก
แล้วก็ที่เห็นพี่สีตรงนี้
ค่ะ อ๋ออันนี้อันนี้จะเป็น กระชายที่ เป็นที่ไปทำชาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะแต่
อันนี้ก็จะเอาไว้ในครัวได้เราไปทำผัดชาหรือขนมจีนน้ำยาทำอาหารได้เลยหรือว่าชง
ใช้ทำอาหารได้เลย
ชงผสมน้ำผึ้งมะนาวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็
อันนี้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่พี่พี่ศรีแนะนำมานะคะก็คือเอ่อกระชายตัวนี้พี่ศรีเขาบดเป็นเอ่อเป็นผงนะคะสามารถที่จะใช้ทำเป็นอาหารนะคะ
สามารถทำได้เลยค่ะอันนี้ค่ะ ค่ะ เป็นผงค่ะ
เราไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อกระชายสดแล้วก็มาตำเองแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะบดเรียบร้อย
ใช่สามารถใช้ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ลงไปปรุงอาหารได้เลยอยากให้พี่ศรีแนะนำตรงนี้หน่อยค่ะมีอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นเอ่อ
ค่ะ อ๋ออันนี้
ผลิตภัณฑ์ของที่นี่
ที่นี่เหรอคะอันนี้ก็จะเป็น
นี่เห็นมีนี้
อ๋อนี่ยาหม่อง
ทำเองไหมคะ
ใช่ทำเอง
ของที่ทุ่งละครฟาร์ม
ของทุ่งละครฟาร์มค่ะตัวนี้มันจะมีผสมเอ็นยืดสมมุติเราเอ็นเราตึงๆใช่ไหม
อ๋อ อ๋อเหมือนเป็นเวลามี
อ่าแบบเมื่อยๆตึงๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้นวดมันก็จะผ่อนคลายเขาเรียกเอ็นยืด
เมื่อยๆ อ๋อขออนุญาตนะคะ เอ็นยืดเหรอคะขอดมได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อืมหอมมากๆเลยอันนี้เป็นกลิ่น
อืม กลิ่นเฉพาะ
เฉพาะของที่นี่นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีสบู่ในส่วนของ
ค่ะค่ะ อ่า มีสบู่
ว่านหอมด้วย
ว่านหอมค่ะอันนี้
ผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ
สมุนไพรที่นี่เยอะมากๆเลย
สมุนไพรสิบแปดตัวนะคะในนี้มีสมุนไพรอยู่สิบแปดตัวเอาไว้
แปดตัว
เอ่ออะไรนะสครับผิว
สครับผิว
ค่ะสครับผิว
แล้วก็มีลูกประคบที่เห็น
ค่ะแล้วก็มีลูกประคบอันนี้ประคบตามตัวเล็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ค่ะ
อืมโอเคพอดีแอบแอบเห็นด้านนี้นิดหนึ่งค่ะ
อ๋อด้านนี้
สนใจด้านนี้
ด้านนี้ก็จะเป็นชาผลไม้
อ๋อที่เห็นตรงนี้นะคะจะเป็นชาผลไม้
อ่ะอันนี้ ตรงนี้ค่ะชาผลไม้ค่ะ
ซึ่งซึ่งที่พี่สีก็มี
ค่ะอันนี้ค่ะคือชาผลไม้ค่ะ
มีอ๋อ
แล้วก็จะมีชาผัก
อ๋อ ชาผักผักออร์แกนิกด้วยนะคะทุกคน
อ่า ค่ะออร์แกนิกค่ะ
อันนี้พี่สีทำเองนะคะแล้วก็
อันนี้ชา ค่ะอันนี้ที่นี่เราทำเองนะคะผลิตเอง
เป็นผักที่เป็นออร์แกนิกที่ปลูกเองแล้วก็ไม่มีสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พี่สีใส่ใจดูแลทุกขั้นตอนเลยนะคะผลิตเองต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆนะคะสำหรับชาผักตัวนี้เดี๋ยวให้พี่สีช่วยรบกวนฝากทุ่งละครฟาร์มนิดนึงค่ะกิจกรรมอะไรบ้างที่ควรจะมาใช้บริการที่นี่ที่ที่อื่นไม่มีแล้วก็
ค่ะ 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 อันนี้ อ๋อ
อยากจะให้ฝากเพจด้วยนะคะ
ค่ะฝากด้วยนะ
ที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
มี ก็จะมีว่ายน้ำ
ค่ะ ว่ายน้ำนะคะ
ว่ายน้ำเก็บไข่
เก็บไข่ไก่ตอนเช้า
เรา เราเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอง
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เองด้วยซึ่งลูกค้าก็สามารถใช้
ค่ะสาม
ผลิตภัณฑ์ตรงนั้นมาทำอาหารเองได้ด้วยอืมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ได้ได้ค่ะ เด็กเด็กอยากจะไปเก็บไข่
เก็บไข่ก็เป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบเลย
อ่าได้ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเดี๋ยวจะมีหน้าหนาวก็จะมีเก็บผัก
เก็บผักที่พี่สีปลูกเองอืม
อ่า ปลูกเองออร์แกนิกค่ะออร์แกนิกเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็มีนาข้าว
แล้วก็ อ่านาข้าวก็ที่นี่ก็ทำทำนาเอง
นาข้าวที่เป็น ทำนาเป็นเชิงอนุรักษ์ด้วยใช่ไหมคะไม่ใช้สารเคมี
อ่าใช่ไม่มีสารเคมี
ใช่แล้วก็ปัก
ก็โรงสีเราก็มีเอง
ลงสีมีเองด้วย
ค่ะคือที่นี่จะครบเลย
อ๋อ มีทุกอย่าง
ทำนาเองสีข้าวเอง
เห็นว่าเลี้ยงปลาเองด้วย
เลี้ยงปลา
ใช่ไหมคะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะนักท่องเที่ยวทุกคน
อาหารปลาได้ด้วยนะคะให้อาหารเออเด็กมีกิจกรรมให้อาหารปลาด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ใช่แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีเพจนะคะชื่อบ้านทุ่งละครฟาร์มนะคะแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
สามารถติดต่อนะคะจองห้องพักได้นะคะกับพี่สีเลยใจดีมากๆนะคะเดี๋ยวรบกวนพี่สีฝากเบอร์โทรศัพท์ในการจองห้องพักให้หน่อย
ค่ะ ค่ะค่ะเอ่อศูนย์แปดหนึ่งห้าเก้าหกหกห้าเก้าเก้าค่ะเบอร์นี้เบอร์นี้เป็น
ศูนย์แปด
ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะ
สามารถที่จะ add ไลน์พี่สีนะคะจองห้องพักที่นี่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปชมนะคะในส่วนของบ้านสวยๆด้านในนะคะแล้วก็วิวบรรยากาศที่นุ่มต้องบอกว่าด้านหน้านี่เป็นภูเขาแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นลำน้ำแม่ตะมาดใช่ไหมคะเป็นต้นน้ำด้วยแม่ตะมาน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ แม่ตะมาน ต้นน้ำ เอ่อลำน้ำลำน้ำแม่ตะมานค่ะ
เป็นต้นน้ำเลย
จะเป็นต้นของต้นน้ำของแม่น้ำปิงนะคะ
อ๋อ
อ่
ซึ่งนอนตอนกลางคืนเนี่ยพี่สิบอกว่าได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงเย็นตลอดทั้งคืนเลยนะคะที่นี่ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศเชิงธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
ตลอดค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ศรีนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องค่ะ
เข้าไปชมด้านในแล้วก็ฝาก
อ๋อเชิญเลยค่ะเชิญเลย
ห้องที่จะนอนนะคะ
ได้
คืนนี้เดี๋ยวคืนนี้พักที่นี่กันหนึ่งคืน
ได้ ได้ อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริเวณหน้าฟาร์มไก่แล้วนะคะ คนนี้นะคะวันนี้จะรับอาสาในการเก็บไข่เป็ดและก็ไข่ไก่ให้เราเช้านี้นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับเด็กๆนั่นเองค่ะวันนี้นะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่มาเป็นครอบครัวใหญ่นะคะที่นี่นะคะก็จะมีในส่วนของบ้านกลุ่มสามหลังนะคะแล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำมากมายเลยอ่านี่ก็จะมีในส่วนของปลานะคะปลาเต็มเลยดูสิ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมต่างๆของทุ่งละครฟาร์มที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ แปลงผักออร์แกนิกนะคะแล้วก็เล้าไก่สำหรับเก็บไข่ตอนเช้าของเด็กๆนะคะหรือบ่อปลาสำหรับให้อาหารปลาตอนเช้าๆสำหรับกิจกรรมของครอบครัวที่นี่นะคะต้องบอกว่าห้องพักที่เห็นไปนะคะจะเห็นว่าในห้องน้ำต่างๆนะคะหรือการแต่งตกแต่ง decorate ห้องเนี่ยราคาหลักพันนะคะแต่คุณได้บรรยากาศหลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะรวมถึงห้องที่มีอ่างแช่น้ำนะคะเป็นของครอบครัวเนี่ยต้องบอกว่า ราคาหลักพันแต่ได้ขนาดนี้ต้องบอกคุ้มค่ามากๆรวมถึงบรรยากาศตรงนี้นะคะที่ทุกคนได้เห็นไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำแม่น้ำแม่ตะมาบนะคะหรือว่าวิวทิวทัศน์ต่างๆรวมถึงสระว่ายน้ำที่เป็นส่วนกลางนะคะสวนผักแปลงผักต่างๆต้องบอกว่าเจ้าของเนี่ยใส่ใจรายละเอียดมากๆเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จริงๆและถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะบ้านพักทุกหลังนะคะจะทำด้วยบ้านดินทำให้อากาศนะคะบรรยากาศดูร่มรื่นเข้ากับธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญเย็นมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าที่เนี่ยได้บรรยากาศของภาคเหนือช่วงเอ่อ high season เนี่ยเหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจ มากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะนุชฝากที่นี่ไว้ด้วยนะคะสำหรับทุ่งละครฟาร์มนะคะ ถ้าท่านใดที่สนใจจะมาเที่ยวแบบนุชวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะติดในส่วนของที่อยู่ในการติดต่อนะคะ หน้าเพจ Facebook ไว้นะคะ ให้กับทุกคน แล้วก็มีเรื่องกระซิบนิดนึงค่ะ เจ้าของนะคะใจดีมากๆเลย พี่ศรีบอกว่าถ้าใครนะคะ ดูคลิปชมคลิปจาก Statement Property นะคะ แจ้งกับพี่ศรีมีส่วนลดค่าห้องพักให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะมาพักผ่อนกับนุชได้ที่นี่ทุ่งละครฟาร์มค่ะ วันนี้นุชต้องขอตัวทุกคนนะคะ ไปพักผ่อนก่อนนะคะ อากาศที่เนี่ยดีมากๆเลย เดี๋ยวพบกันกับคลิปหน้าไปดูกันว่านุชจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Statement ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอชมวิวทิวทัศน์พักผ่อนอย่างสบายใจก่อนนะคะ บ๊ายบาย